สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คู่รักเสริมดวง 12 นักษัตรในตำราจีนได้ให้ความสำคัญกับคู่ใดที่เป็นปีชง เพราะการเลือกได้คู่ดีเป็นปีที่ไม่ชงกัน คู่นั้นย่อมมีมากด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่อย่างมั่งมีสีสุข ชีวิตอุดมสมบูรณ์ จะอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลาน สำหรับคนเกิดปีฉลูนั้นในตำราได้กล่าวไว้ว่า ปีฉลูมุ่งมั่นจะทำอะไรต้องทำให้ได้ ไม่เคยยอมแพ้แต่จะต่อสู้เพื่อความสำเร็จเพศตรงกันข้ามกับปีที่เสริมดวงเมื่ออยู่ด้วยกันมั่นคงดี หรือคบค้ากันเพื่อสร้างผลประโยชน์เพื่อส่งเสริมกันก็คือ 1. คนปีชวดเป็นคนปีหนูที่ส่งเสริมการเงิน 2. คนปีมะเส็งเป็นปีงูที่ส่งเสริมการงาน และ 3. คนปีระกาเป็นปีไก่ที่ส่งเสริมความสุข และปีต้องห้ามที่เป็นปีชงกันก็คือปีมะแม หากร่วมงานกันมักทำให้งานล้มเหลวเพราะเข้ากันไม่ได้ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่นเมื่อ